ค่ำคืนนี้ในความเงียบสงัด เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวของสองราชินีแห่งอังกฤษค่ะ ชะตาชีวิตที่พลิกผันนำพานางทั้งสอง มาสู่จุดจบเดียวกันที่หอคอยแห่งลอนดอน คมดาบประหารพรากชีวิตแอนน์โบลีน และก็แคทเธอรีนฮาวเวิร์ดสองสตรีที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะ แต่ว่าความตายเนี่ยก็ไม่ได้นำมาซึ่งความสงบเสมอไป ดวงวิญญาณของพวกนางว่ากันว่ายังวนเวียนอยู่ค่ะ ไม่ยอมจากไปไหน กลายเป็นตำนานหลอนที่เล่าขานกันไม่รู้จบ แล้วก็ยังพบเจอได้แม้ในปัจจุบัน
ครับ หอคอยแห่งลอนดอนเนี่ยนะครับ สถานที่เนี้ยชุ่มโชกไปด้วยเลือดแล้วก็น้ำตาจริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องของแอนน์โบลีน การประหารชีวิตอย่างน่าสยดสยองในปี 1536 นะครับ ดูเหมือนจะเป็นจุดกำเนิดเลยของเรื่องผีที่แบบดังมากๆเรื่องหนึ่ง วิญญาณของท่านผูกพันกับที่นี่อย่างเหนียวแน่นมาก แล้วการปรากฏตัวแต่ละครั้งก็สร้างความหวาดผวาไม่น้อยเลยครับ
มีเรื่องหนึ่งที่ได้ยินมา น่ากลัวมากเลยค่ะ เกิดขึ้นนานแล้วนะคะ ปี 1864 คืนนั้นหมอกลงจัดมาก ทหารยามคนหนึ่งกำลังเข้าเวรอยู่ เขาเห็นร่างผู้หญิงใส่ชุดขาวค่อยๆ เคลื่อนเข้ามา คือลอยเข้ามาแบบเงียบๆเลยทำไม่แตะผืนด้วยซ้ำ ตอนแรกเขาก็นึกว่าเป็นคนจริง ๆนะคะ ก็เลยตะโกนท้าทายไป แล้วก็เอาดาบปลายปืนนะคะกวัดแกว่งไล่ แต่ว่าร่างนั้นกลับนิ่งเฉย เขาเลยตัดสินใจแทงเข้าไป
แล้วผลก็คือ
ดาบมันทะลุผ่านร่างนั้นไปเลยครับ เหมือนแทงอากาศว่างๆ
โห
ครับ ทหารยามคนนั้นตกใจสุดขีดจนแบบสิ้นสติล้มลงตรงนั้นเลย เรื่องนี้เกือบจะจบไม่สวยนะครับ เขาเกือบถูกลงโทษฐานละทิ้งหน้าที่ หรืออาจจะหาว่าหลับยามไป แต่โชคดีมากๆครับ มีนายทหารอีกคนชื่อกัปตันเจดีดันดัส บังเอิญจริง ๆ ครับ เขามองลงมาจากหน้าต่างหอคอย Bloody Tower ในจังหวะนั้นพอดี
อ้าว แล้วเขาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยเหรอคะ ใช่ครับ เขาเห็นทหารยามทำท่าทางแปลกๆ เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างอยู่ และเขาก็เห็นร่างสีขาวๆ คล้ายผู้หญิง ลอยเข้ามาจริงๆ คือคำให้การของกัปตันดันดาสเนี่ย มันตรงกับที่ทหารยามเล่าทุกอย่างเลยครับ ว่าดาบมันทะลุร่างสีขาวไป และทหารยามก็ล้มลง แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดที่กัปตันดันดาสยืนยันหนักแน่นก็คือ ร่างสีขาวที่เขาเห็นนะครับ มันไม่มีหัว
ไม่มีหัว แค่ฟังก็รู้สึกขนลุกเย็นวาบไปทั้งตัวแล้วค่ะ ยังมีอีกเรื่องนะคะที่หอคอยแห่งลอนดอนเหมือนกัน เกิดช่วงปลายปลายศตวรรษที่ 19 หัวหน้ายามค่ะ เขาตรวจตราตอนกลางคืน แล้วไปเห็นแสงไฟวุบวาบอยู่ในโบสถ์เซนต์ปีเตอร์แอดวินคูลาซึ่งปกตินะคะ เวลานั้นโบสถ์ต้องปิดล็อกสนิทแล้ว ที่นั่นก็เป็นที่ฝังพระศพของแอนน์โบลินด้วย เขาก็สงสัยก็เลยปีนบันไดขึ้นไปแอบดูทางหน้าต่างค่ะ
ครับ แล้วสิ่งที่เขาเห็นข้างในนั้นนะครับ มันเหนือจริงมากๆ เขาเห็นเหมือนเป็นขบวนแห่เลยครับ คนแต่งตัวด้วยชุดโบราณ สมัยทิวดอร์เตอร์เป๊ะ มีทั้งอัศวิน มีทั้งสตรีสูงศักดิ์เดินเป็นแถวเข้ามาในโบสถ์แบบสง่างามมาก ผู้นำขบวนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ แต่งตัวงดงามกว่าใครเพื่อนเลย แม้จะเห็นหน้าไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่เขากลับรู้สึกได้ทันทีเลยว่า เป็นใคร
แอนโบลีนเหรอคะ
ใช่ครับ แอนโบลีน เขาบอกว่าเหมือนกับภาพวาดที่เคยเห็น ไม่ผิดเพี้ยนเลยครับ
แล้วขบวนนั้นทำอะไรต่อคะ
ขบวนก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวช้าๆ ครับ ไปยังบริเวณแท่นบูชา ตรงจุดที่เป็นหลุมฝังพระศพของแอนโบลีน พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บ ร่างทั้งหมดก็ค่อยๆ จางลง จางลง แล้วก็หายวับไปในความมืดเลยครับ ทิ้งไว้แค่ความเงียบ กับแสงไฟริบหรี่ที่เขาเห็นตอนแรก มันน่าสะพรึงมากนะครับ เหมือนภาพในอดีตมันย้อนกลับมาฉายซ้ำให้เห็น
น่าขนลุกจริง ๆ ค่ะ มีคำเล่าลือกันด้วยนะคะว่า วินาทีที่เพชฌฆาตชูพระเศียรของแอนโบลีนขึ้นนะคะ หลังคมดาบทำงานบนลานประหารทาวเวอร์กรีน ดวงตาของนายยังเบิกโพลงอยู่เลย แล้วริมฝีปากก็ยังขมุบขมิบเหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง หรือกำลังสาปแช่ง นี่อาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าคะที่ทำให้ดวงวิญญาณของนางยังเฮี้ยนขนาดนี้ไม่ยอมไปไหน
ก็เป็นไปได้ครับ ความตายที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็ความรู้สึกแค้นเคืองเนี่ย มันอาจจะผูกมัดวิญญาณไว้กับโลกนี้ได้จริง ๆ แล้วความเฮี้ยนของแอนโบลีนนะครับไม่ได้มีแค่ในหอคอยแห่งลอนดอนเท่านั้น แต่อย่าว่ากันว่าไปปรากฏตัวในสถานที่อื่น ๆ ด้วยที่มีความผูกพันกับชีวิตของท่าน
อย่างที่ปราสาทฮีเวอร์ที่เป็นบ้านตอนเด็กๆของนางใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับที่ปราสาทฮีเวอร์ในเมืองเคนต์ว่ากันว่าเป็นที่ที่แอนมีความสุขที่สุดตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตำนานเล่าว่าวิญญาณของนางจะมาปรากฏตัวที่นี่ ในคืนวันคริสต์มาสครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นางชอบมาก
มีคนเคยเห็นนางปรากฏตัวใต้ต้นโอ๊กใหญ่ที่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เคยมาเกี้ยวพาราสีนางบ่อยๆ นะคะ หรือบางทีก็เห็นนางเดินข้ามสะพานเหนือทะเลสาบอีเดนแบบเงียบๆ แต่ที่น่าสนใจคือคนที่เจอมักจะบอกว่าวิญญาณที่นี่ดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าที่อื่น ดูสงบ หรือบางทีก็ดูมีความสุข อาจจะเพราะเป็นที่ที่มีแต่ความทรงจำดีๆ ของนางมั้งค่ะ
ครับ ความแตกต่างของการปรากฏตัวนี่ก็น่าสนใจนะครับ มันอาจจะสะท้อนถึงความผูกพันทางอารมณ์ที่ต่างกันไปของแอนบูลีนที่มีต่อแต่ละที่ จากความสุขในวัยเด็ก ไปสู่ความทรมานแล้วก็ความน่าสะพรึงกลัวในภายหลัง อย่างเช่นที่พระราชวังวินเซอร์
อ๋อ ที่วินเซอร์ก็มีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกันนะคะ ที่นั่นเป็นพระราชฐานสำคัญเลย ทั้งเฮนรี่ที่ 8 ทั้งแอนบูลีนก็เคยอยู่ที่นั่น นอกจากวิญญาณแอนแล้วเนี่ย ยังมีเสียงลือเรื่อง เสียงครวญคราง หรือเสียงลากเท้าหนักๆของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เองด้วย หรือแม้แต่วิญญาณของราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งลูกสาวของนางก็มีคนว่าเคยเจอแถวๆห้องสมุดค่ะ
ใช่ครับ ส่วนตัวแอนโบลีนเองเนี่ยมีรายงานว่าเห็นนางเดินเรื่อยเปื่อยไปตามห้องโถง หรือบางทีก็ไปยืนนิ่ง ๆ ริมหน้าต่างห้องที่เรียกว่า Dean's Cloister แต่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดที่เล่าต่อๆกันมาคือ ภาพวิญญาณไร้หัวของนางครับ
อีกแล้วเหรอคะ
ครับ วิ่งกรีดร้องโหยหวนลงมาจากโถงทางเดินนั้นเลย มือข้างหนึ่งประคองหัวของตัวเองเอาไว้ แล้วที่สยองไปกว่านั้นคือ หัวที่อยู่ในมือนะครับ ก็กรีดร้องไปด้วย
เว้ย แค่คิดตามก็ขนลุกแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนจะมีที่ที่น่ากลัวกว่านั้นอีกเหรอคะสำหรับวิญญาณแอนน์โบลีนที่คฤหาสน์บลิคลิงฮอลล์ที่นอร์ฟอล์กที่เชื่อกันว่าเป็นบ้านเกิดอีกแห่งของนาง
ใช่ครับ ที่บริกลิงฮอลล์เนี่ยตำนานน่ากลัวมากจริง ๆ ครับ เขาว่ากันว่าทุกวันที่ 19 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบการประหารชีวิตของนาง พอถึงเวลาเที่ยงคืนเป๊ะ จะมีภาพอันน่าสยดสยองปรากฏขึ้นมาครับ
ภาพอะไรเหรอคะ
รถม้าผีสิงครับ รถม้าที่ลากโดยม้าสี่ตัว ซึ่งไม่มีหัว
ม้าไม่มีหัว
ครับ แล้วคนขับรถม้าก็ไม่มีหัวเหมือนกัน
แล้วในรถม้าล่ะคะ มีใครอยู่ไหม
ในรถม้าเนี่ยมีร่างของผู้หญิงในชุดสีขาวนั่งอยู่ครับ แต่ร่างนั้นก็ไม่มีหัว บนตักของนางเนี่ยวางศีรษะที่ถูกตัดขาด สภาพแบบยับเยินเอาไว้ ร่างนั้นคือแอนโบลีนครับ
โห แล้วรถม้านั่นจะไปไหนต่อคะ มันวิ่งไปเฉยๆเหรอ
รถม้าไร้หัวเนี่ยจะวิ่งตรงมาที่หน้าคฤหาสน์เลยครับ แล้วพอมาถึงก็อันตรธานหายวับไปกับตา เหลือทิ้งไว้แค่วิญญาณไร้หัวของแอนโบลีน ที่ถือหัวตัวเอง เดินเร่ร่อนไปตามห้องต่างๆ แล้วก็ระเบียงทางเดินของคฤหาสน์เดินอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งฟ้าสางของวันใหม่ มีคำร่ำลือที่น่ากลัวมากๆครับว่า ใครก็ตามที่โชคร้ายจริง ๆ ได้เห็นภาพนี้เข้า มักจะพบกับจุดจบที่ไม่ดีเลยครับ บางก็ว่าเสียชีวิตเพราะหัวใจวายเฉียบพลัน บ้างก็ถึงกับเสียสติไปเลย
น่ากลัวมากจริง ๆ ค่ะ ฟังดูเหมือนเป็นคำสาปเลยนะคะ แต่เรื่องราวความหลอนเนี่ยไม่ได้จบแค่แอนโบลินคนเดียว ยังมีราชินีอีกองค์หนึ่งชะตากรรมคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นญาติกันด้วยแคทเธอรีนฮาวเวิร์ดใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับแคทเธอรีนฮาวเวิร์ดราชินีองค์ที่ 5 ของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 เป็นลูกพี่ลูกน้องของแอนโบลีนเอง ชะตาชีวิตของนางก็สั้นมากครับ ถูกกล่าวหาว่าคบชู้ และก็ถูกส่งไปประหารที่หอคอยแห่งลอนดอนเหมือนกันกับแอนเลย ในปี 1542 ตอนนั้นนางอายุยังน้อยมากๆครับ อาจจะแค่ 17 หรือบางทีก็ว่า 19 ปีเท่านั้นเอง
โห ตายทั้งที่อายุยังน้อยแล้วก็ด้วยข้อกล่าวหาที่น่าอัปยศแบบนั้นด้วยทำให้เชื่อกันว่าวิญญาณของนางก็ยังคงติดอยู่กับรอบนี้เหมือนกัน โดยเฉพาะที่พระราชวังแฮมป์ตันคอร์ทซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุการณ์สำคัญมากๆในช่วงสุดท้ายของชีวิตนาง
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะตรงระเบียงทางเดินยาวๆ ที่ปัจจุบันถูกเรียกว่าระเบียงผีสิง หรือ Haunted Gallery ตำนานที่เล่าขานเกี่ยวกับที่นี่นะครับ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับช่วงเวลาที่แคทเธอรีนถูกจับกุมตัวเลย
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นหรอคะ
คือ 3 เดือนก่อนการประหารนะครับ ขณะที่นางถูกคุมตัวอยู่ที่แฮมป์ตันคอร์ทเนี่ย ว่ากันว่านางตกใจแล้วก็หวาดกลัวอย่างรุนแรงเลย เมื่อรู้ว่าจะถูกนำตัวไปจริง ๆ นางก็เลยพยายามดิ้นรน ขัดขืนทหารยาม แล้วก็วิ่งหนีไปตามระเบียงทางเดินนั้นครับ มุ่งหน้าไปทางประตูโบสถ์หลวง เพราะนางเชื่อว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 กำลังสวดมนต์อยู่ในนั้น แล้วนางก็อยากจะไปร้องขอความเมตตา ไปแก้ต่างให้ตัวเองนะครับ
แล้วนางไปถึงไหมคะ ได้เจอไหม
น่าเศร้าครับ นางไปไม่ถึง ขณะที่วิ่งไปเนี่ย นางก็กรีดร้องขอชีวิตขอความเมตตาไปตลอดทางเลย แต่สุดท้ายก็ถูกทหารยามที่เฝ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ จับตัวได้ซะก่อน พวกเขาก็ลากตัวนาง ซึ่งยังคงกรีดร้องอย่างสิ้นหวัง กลับไปที่ห้องพัก แล้วนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายครับ นางไม่ได้พบหน้ากษัตริย์เฮนรี่ที่ 8 อีกเลย จนกระทั่ง สิ้นลมหายใจ
โห เป็นภาพที่น่าสะเทือนใจมากเลยค่ะ แล้วนั่นก็คือภาพที่วิญญาณของนางยังคงแสดงให้เห็น ซ้ำๆหรอคะ ตรงระเบียงนั้น
ตามตำนานที่เล่าขานกันมาก็เป็นอย่างนั้นเลยครับ คนจำนวนมากที่เคยไปเที่ยวแฮมป์ตันคอร์ท โดยเฉพาะตรงระเบียงผีสิงเนี่ย รายงานตรงกันว่าเคยเห็นร่างของผู้หญิงในชุดสีขาว วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็วมาก พร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวน บางคนบอกว่าเห็นภาพนั้นซ้ำไปซ้ำมา เหมือนแบบติดอยู่ในลูปเวลาเดิมๆไม่จบไม่สิ้น ระเบียงนี้ถึงได้ชื่อว่าระเบียงผีสิงมานานแล้วครับ
แล้วนอกจากเห็นเป็นร่างวิ่งผ่านไปเนี่ย มีปรากฏการณ์แปลกๆอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีรายงานหลากหลายมากเลยครับ ผู้คนที่เดินเข้าไปในระเบียงนั้นนะครับ มักจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน คืออากาศจะเย็นเยือกขึ้นมาเลย โดยไม่มีสาเหตุ
อืม
บางคนก็รู้สึกเหมือนมีสายตาคอยจ้องมองอยู่ตลอดเวลาจากมุมมืดๆ หรือที่น่ากลัวกว่านั้นคือ รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆที่มองไม่เห็นมาสัมผัสตามตัว
แค่สัมผัสก็น่ากลัวแล้วนะคะ
บางรายบอกว่าหนักกว่านั้นครับ รู้สึกเหมือนถูกบีบคอ
ถูกบีบคอเลยเหรอคะ โห น่ากลัวมาก แล้วเรื่องเสียงกรีดร้องล่ะคะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหม
มีเรื่องเล่าถึงการปรากฏตัวครั้งหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็น่ากลัวมากครับ คือมีคนเห็นวิญญาณผู้หญิงชุดขาว ปรากฏตัวขึ้นที่ระเบียง แล้วก็เคลื่อนตัวตรงไปที่ประตูโบสถ์หลวงเลย เหมือนพยายามจะเข้าไปข้างในอะครับ แต่พอไปถึงประตูร่างนั้นก็เหมือนถูกผลักออกมา หรือไม่ก็ลอยกลับออกมาเอง ในสภาพที่เสื้อผ้าแบบขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความสิ้นหวังอย่างถึงที่สุด แล้วก็กรีดร้องออกมาสุดเสียงเลยครับ เป็นเสียงแหลมสูงที่ฟังแล้วแบบ ไม่เหมือนเสียงคน ก่อนที่ร่างนั้นจะพุ่งผ่านประตูตรงปลายระเบียงแล้วก็หายลับไป ถึงกับมีคนพูดกันเลยนะครับว่า วิญญาณของแคทเธอรีนฮาวเวิร์ดเนี่ยเป็นวิญญาณที่ส่งเสียงดังที่สุดในบรรดาวิญญาณทั้งหมดที่อยู่ที่แฮมป์ตันคอร์ทเลย
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล่าที่อาจจะแต่งเติมกันมาเรื่อยๆนะคะ แต่ก็มีเหตุการณ์ที่บันทึกไว้จริง ๆ ที่มันดูจะสนับสนุนเรื่องพวกนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ลองเรื่องปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่แฮมป์ตันคอร์ท เขาแบ่งอาสาสมัครเป็นสองกลุ่มเลย กลุ่มที่เชื่อเรื่องผี กับกลุ่มที่ไม่เชื่อเลย แล้วก็ให้พวกเขาเดินสำรวจไปทั่วพระราชวัง รวมถึงตรงระเบียงผีสิงนี่ด้วยครับ
แล้วผลเป็นยังไงคะ กลุ่มที่ไม่เชื่อเขาเจออะไรบ้างไหม
น่าสนใจมากครับ ผลปรากฏว่าอาสาสมัครจำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องผีก็ตามนะครับ ต่างก็รายงานว่ารู้สึกถึง หรือว่าประสบกับเหตุการณ์แปลกๆ ในจุดเดียวกันหลายจุดเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ระเบียงผีสิงแห่งนี้ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับตำนานที่เล่ากันมาอย่างน่าประหลาดใจครับ
หรือยังเหตุการณ์ในปี 1999 ที่เจ้าหน้าที่ของพระราชวังเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ เหตุการณ์นั้นก็น่าแปลกมาก ในวันเดียวกันเลยมีการจัดทัวร์รอบค่ำสองรอบ เป็นคนละกลุ่มกันนะครับ ห่างกันประมาณชั่วโมงเดียว ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวผู้หญิงสองคน คนหนึ่งมาจากทัวร์รอบแรก อีกคนมาจากทัวร์รอบหลัง ทั้งคู่เป็นลมหมดสติ ในจุดเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ บนระเบียงผีสิง พอฟื้นขึ้นมา ทั้งสองคนก็มีอาการหวาดกลัว แล้วก็เครียดมากๆเหมือนกัน
มันน่าคิดนะคะ คนสองคนไม่เกี่ยวข้องกันเลย มาคนละเวลา แต่กลับหมดสติในจุดเดียวกัน ด้วยอาการคล้ายๆกันอีก มันจะเป็นแค่ความบังเอิญจริงๆหรอคะ หรือว่าณจุดนั้นมันมีพลังงานหรือความรู้สึกบางอย่างที่มันเข้มข้นมากๆ จนส่งผลกระทบต่อคนที่อาจจะอ่อนไหวได้จริง ๆ
วิญญาณของสองราชินี
อย่าให้ความหลอนจบลงแค่นี้
แอนน์โบลีน
กด subscribe
และแคทเธอรีนฮาวเวิร์ด
เพื่อเดินทางไปกับเรา และกดแชร์เพื่อท้าทายเพื่อนของคุณ
ชะตาชีวิตที่คล้ายคลึงกันมาก
แล้วพบกันในความมืดในตอนต่อไป
จบลงด้วยความตายอันน่าเศร้าที่หอคอยแห่งลอนดอน ดวงวิญญาณของพวกนางก็ยังคงวนเวียน ปรากฏกายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสถานที่ที่พวกนางเคยรัก เคยสุข เคยทุกข์ แล้วก็จบชีวิตลง อะไรคือสิ่งที่รั้งพวกนางเอาไว้กันแน่ ความเจ็บปวดทรมานจากความตายหรือ ความรู้สึกไม่ยุติธรรมที่ได้รับ หรือความแค้นที่ฝังลึก หรือมันเป็นเพียงแค่สายใยแห่งความผูกพันบางอย่าง ที่ทำให้พวกนางยังก้าวข้ามไปสู่ภพภูมิอื่นไม่ได้
หากเรื่องราวเหล่านี้เป็นความจริงขึ้นมานะคะ โลกหลังความตายก็อาจจะไม่ได้หมายถึงการพักผ่อนอันเป็นนิรันดร์สำหรับทุกคนเสมอไป ความทุกข์ทรมาน ความทรงจำอันเลวร้าย อาจจะยังคงตามติดเราไป แม้ร่างกายจะดับสลายไปแล้ว แต่บางทีตำนานหลอนเหล่านี้อาจจะแค่เสียงสะท้อนจากอดีตก็ได้ค่ะ เป็นเหมือนกระจกเงาบานใหญ่ที่ฉายให้เราเห็นถึงความโหดร้าย โศกนาฏกรรม แล้วก็ความกลัวที่มันหยั่งรากลึกอยู่ในจิตใจของมนุษย์เราเอง แล้วสิ่งที่ได้รับฟังกันอยู่นี้ จะเลือกเชื่อแบบไหนกัน